พ่อ
โอเคให้แม่หมดแล้ว
แม่
เอาไว้ในตะกร้านะ
เอ้ย น้องกลัวจะกัดมือเหรอแม่
ไม่กัดไม่กัด พี่บอลเอาอาหารหยอดลงพื้น
เฮ้ย
น้องไม่จับค่ะไม่จับ อาหารของน้องหมดหรือยัง
ว่าน้องน่ะอุ้มอ่ะ
อุ้มไม่ได้ค่ะ
ว่าจะคืนตีน่ะบอกว่ามีคนอุ้ม
อ๋อต้องอุ้มตัวเล็กค่ะ
มันไม่กัดเห็นไหม จับได้
เอ้ย แม่จะตาน่ารัก
เจ๊ปั้น
แม่จะตาน่ารักมากเลยอ่ะโอ้ กินข้าว
เอาพี่ปั้นเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
เอ้ย เอ้ยจะตาย แม่มันลมจะตายแล้ว ช่วยด้วย
Sheep vill's ฟาร์มแกะจังหวัด Ubonratchathani นะครับ มีโซนกระต่ายมีโซนแกะแพะแล้วก็มีโซนให้อาหาร ปลาครับเดี๋ยวพี่เบิ้ลมานี่ก่อน นี่มาให้อาหารปลาก่อน
น้องให้อาหารปลาก่อน
เฮ้ยไก่อะไรอ่ะ
แม่รู้สิแฮะ
โอ้เราขึ้นสะพานกันแล้ว
น้องดอกไม้ สวย เออดูหน่อย
โอ้โหนี่ครับ
โอ้ปลา
โอ้ตัวใหญ่เลยเบิ้ล โอ้โห
โอ้ปลาตัวใหญ่เลยเหรอ
ไหน ตรงนู้นก็มี
แม่เราชิมตรงนู้น
อ๋อ
ไปเราเดินไปให้อาหารปลากันดีกว่า หรือจะให้ตรงนี้
มันมองไม่เห็นไงต้องไปตะข่าย
เอามาใหม่สิ
หรือจะไปตรงนี้ล่ะ
เดี๋ยวไปดูโซนนู้นก่อนว่ามีอะไรบ้าง
พ่อดูสิ เอ๊ะ
เป็ดลอยน้ำ โอ้ไบเบิ้ล
ฮะ
พ่อว่าพ่อเจอไก่ป่าด้วย
ไก่ป่าเหรอ
มีบ้านแม่ไก่ด้วยไบเบิ้ล
ไม่ใช่ไก่
โอ้มีบ้านแม่ไก่ด้วย
วัก วัก ไบเบิ้ล โอ้น้องชิคเก้น
ไบเบิ้ล
อ้าว นี่มีอาหารไก่ด้วย อ่ะ เอาไปหยอดลงท่อ PVC นะ เอาน้องอย่าเพิ่ง
นี่ตรงนี้นี่
เดี๋ยวพ่อแกให้
เฮ้ยไก่
อุ้ยมีไก่สีขาวด้วยไก่อะไรอ่ะ
อ่ะ
พวกไก่ตัวนั้นเหรอ
อ่า น้องใส่ท่อใส่ท่อ นี่ใส่ท่อตรงนี้นี่
ใช่เสร็จแล้ว โอ้
แล้วปิดไฟให้ด้วยครับ ของน้องหมดยัง ไบเบิ้ลปิดฝาตัวนี้ให้ด้วย
ฝากเลย
โอเคเก็บไว้จ้ะ
มีไข่ไก่ด้วย
ไม่ใช่อันนั้นของปลาจ้ะปลาเสร็จแล้ว
อันนี้คือไก่อะไรอ่ะ
หนู
ทำไม <laughs> ทำไมหัวมันเป็น
ไก่
โอ้
แปลกๆ
นี่คือไก่อะไรครับเนี่ยน้องคือไก่อะไรเนี่ย
ไม่รู้
แล้วดูขาสั้นๆวิ่งมาอย่างเร็วเลย
มีสีขาว มีสีขาวกับ สีเทานะครับด้านใน
พ่อดูตรงนั้น
สีดำ
พ่อดูสินะมี สีหนูด้วย
ขนฟูฟู
เออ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  คุณพ่อแม่มีที่หยอดด้วย
ใช่มีที่หยอดด้วยแต่เรา
ไบเบิ้ลมาเร็ว อ๋อ โอ้ตรงนี้เป็นโซน ด้านหลังฟาร์มนะครับ ด้านหลังฟาร์ม
ด้านหลังฟาร์ม
ตรงนู้นน่าจะไปทางนู้นได้ต่อเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันก่อน
ไปทางนู้นไหม
ไม่มาทางนี้ก่อน
เอ้ยพี่เบิ้ลหมอนเบอรี่หมอนเบอรี่
มาทางนี้
เฮ้ย หนูว่าไปทางนี้ไปทางนี้
โอ้โหปลาตัวใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่
อุ้ย
เฮ้ย หนู กล้าลงไปน้ำหรือเปล่าไม่
อ่ะ
หนูกลัวว่าฉลามเดี๋ยวเราแค่กินเหรอ
เอาแกะออกมาแกะอาหารปลาออกมา
แล้วอาหารแกะล่ะ
อาหารแกะต้องเอาบัตรไปแลกเขาจะให้หญ้ามา
ให้ทีละ
เอาเลยโยนลงไปเลย
โอ้
โอ้โหมีตัวใหญ่ครับ มันจะเป็น
นี่มันปลาอะไรลูก
ปลาดุกหรือเปล่า โอ้
เฮ้ย
เบิ้ลมาดูสิมีแต่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆแม่ ไม่เคยแต่ตัวใหญ่ๆหรอเขามีตัวเล็กหรอ
ใช่ ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เต่าชูกาต้า
เฮ้ยเต่า เอาโซนนี้โซนเต่าเหรอ
ไหนมาแม่จะไปแลกให้
โซนนี้โซนเต่า เฮ้ยเร็ว
ใช่เต่าชูกาต้าหรือเปล่า
ใช่อ่ะ
เอ้ย มีเต่าชูกาต้าด้วยครับ น้องน้องไม่ค่ะเอาวางไว้ค่ะ ไปเอาหญ้ากับแม่แม่ไปแลกมาแล้ว
หนูแม่ไปแล้ว
<laughs>
แล้วก็หญ้า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะแม่แกะให้ก่อน
แม่แมวขอป้อนอาหารกระต่าย
อ่ะพี่เบิ้ลพี่เบิ้ลเอาตรงนี้อ่ะหยิบเอาทีละอัน นี่หยิบเอาทีละอันไปให้ไป
ของป้อนด้วย แม่แกะชอบกินหญ้าเหรอ
อันนี้พี่เบิ้ลนี่หญ้าให้แกะทีละช่อทีละช่อเลยนะคะ
เฮ้ยแม่ดูสิกระต่าย กระต่ายตกนก
จะเป็นทีละช่อเลยเหรอคะแบบช่อเล็ก
กระต่ายจะฆ่าเหรอ
ๆอ่ะพี่เบิ้ลนะ ไปอ่ะเนาะ
เอาอาหารเอาอาหารไปค่ะ
น้องไก่อะไรครับผม ไก่อะไรครับ
อันนี้ไก่ซูกี้ค่ะ
ไก่ชิกกี้
ไก่ซูกี้
ซูกี้
ให้โอเคสองสามอันไป
ไก่ซูกี้นะครับเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน เท่มากเลยครับ
ไปยื่นให้กระต่ายเนาะ สีขาวสีขาวสีขาว
น้อง
แม่จะใจอยากได้
เอาไปให้เต่าด้วยเอาไปให้แครอทด้วยเต่า
เดี๋ยวแบ่งไปให้เต่าด้วยเอามาให้แกะก่อนเร็ว
พ่อไปให้เต่าก่อนนะถ้างั้น
ว้าว
เอาน้องก็เอาให้กระต่ายอยู่นี่ไป
ว้าวแม่ค่ะ
ตูต้าตูต้า เหมือนยัง อิ่มอยู่ เหมือนจะอิ่มอยู่หรือเปล่า
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้วโอ๊ยในป่าคาบอะไรเนี่ย อ้าว ไม่ โอ้อยู่ในบ้านนั้นมีอีกตัวหนึ่งนะครับ 3ตัวเลย นุนไปเบิ้ล โยนไปให้2ตัวนู้น
สองตัว
ใช่
โยนให้สองตัวนี้
โยนเข้าไปเลยนั่นแหละ
ไอ้โยนให้แกะ
โอเค
ว่า เอา เต่าเข้าไม่ได้
จะเข้าไปไหม แค่รอที่3เดี๋ยวค่อยไปให้กระต่ายทางนี้
ไม่ยายจับ มันไปไม่ได้
คือโซนนกแก้วมาคอ
โซนนกแก้ว โอ้โซนนกแก้ว
โอเค เปิดประตูเข้ามาแล้ว
โอ้ดูสินกแก้ว
โอ้นกแก้วมาคอ2ตัวเลยครับ
โอ้ นกแก้ว เฮ้ย ไม่จอด เอ้ยน้องโซนก็โซนนก เราก็ไปได้ พ่อดูสิ
นี่เอาให้มัน
ได้นี่
ไม่หยิบเลย หยิบเอาให้มันเลย
เนี่ย
จิกมือไหมอ่ะ
ไม่จิกหรอก เอาให้มันเลย
ไม่กล้าเลยอ่ะ โอ้ยไม่เอา อ่ะ
ว่า
เบิ้ลดูพ่อจะให้
เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เอาน้องให้หน่อย
พ่อมันจะจัดหรือเปล่า
ไม่กาดนี่เห็นไหมเขากินค่อยๆนะ
เอ้ยเก่งจังเลยพี่เปิ้ลแม่ยังกลัวเลย
ให้มันอีกหน่อย
แม่ไปพูดไม่กลัว
อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
แม่ไปพูดกลัวนะ
ไม่ต้องแกะเดี๋ยวเขาแกะเองเดี๋ยวเขาแกะเอง
ไปไม่เมื่อกี้ตัวนี้มันเต้น ตัวนี้มันเต้นเหรอตัวนี้เห
เอาให้เลยจ้ะ
เมเปิ้ลให้เลยค่ะ
รอ พ่อกลัวน่ะ
โอ้ย ไม่กลัวหรอกพี่เบิ้ลยังให้ได้เลยเร็วๆเห็นไหมน่ะ
ไปไม่กลัว
เอาวางเอายื่นไว้ตรงนี้เขาจะเอาลิ้นออกมาเอง
นกแก้วน่ารักมาก
เอาน้องไป
เอ้ย
เอ้าตัวสีขาวก็อยากกิน
ตัวสีขาว โอ้ตัวไหนอะ
ตัวนี้ไง
ตัวสีขาวเอ้ยจริงด้วย ไม่กินเหรอ แม่เอาแม่มันนินอ่ะ
ตัวสีขาวไม่กิน
เขาอีกแล้วเหรอ
น้องจะ
เฮ้ยแม่เมื่อกี้มันหอมกันอ่ะ
แกะเก่งมาก กินแต่เมล็ด เอ้ย เอ้ย อยู่บนนู้น นู่น สองตัวเลย
อยู่บนนู้น เอ้ยเดี๋ยวแก้วเฮ้ย
ไหนอ่ะ อุ้ย
เอาทานตะวันมา
น้องมาเล่นทานตะวันมาให้น้องแก้วหน่อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แกะไม่เก่งเท่านกแก้วมาคอเมื่อกี้
อ้าว นี่ลงมาแล้ว น้องก็ให้เลย สไปเดอร์แมนห้อยหัวลงมาแล้ว
จะไปไหมน้อง
โอ้ เก่งมากเลย เอาให้เลยครับ
โอ้เฮ้ย พ่อในหูรูปมาที่ไหน
ใช่ น่าจะเป็นลูกมัน
พ่อในหูว่าจะแม่มาที่ไหน
ใช่จ้ะ น่าจะเป็นพ่อกับแม่มันจ้ะ
เอาพ่อเอาพี่เบิ้ลยื่นยื่นยื่น
นกซันคอนัว กินเมล็ดทานตะวันครับ
ฮะ
โอ้ น่ารักมาก
นุชไซโคนรวยกินเมล็ดทานตะวันเหมือนกันเหรอ
อุ้ย อะไร ลงมาสิ ส่งเสียงดังอยู่ด้านบน
แม่จะต้อง ให้เขาอ่ะแต่ว่า โซสุดท้ายของเรานะ
โอ้มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
กิ้งก่าเอ้ยเอ้ย
โอ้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 
เอากินหญ้า ดูขี้มันใช่ขี้ของมันหรือเปล่า
ใช่ครับ ขี้ของแกะ พี่เบิ้ลอยากกินไหม
ไม่
โอเค มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
แม่เดี๋ยวเขา
จะจับเป็นจับ
ให้
มาอีกแล้วครับ
ไปหรือเปล่า
จะพูดหัวเขาได้
แม่ แต่ว่าเขาให้เขาไปไหน
อยากเข้าไปเหรอ
ใช่นั่นน่ะ
ใช่ถ้าเข้าไปอยู่จะเข้าไปไหมล่ะ ไม่มีอะไรเลยลูก
ตรงนี้คือประตู
แม่ไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีอีกไม่งั้นจะเอาหญ้าไว้ให้
แม่มาจังมา
มีขายอยู่นั่นน่ะ
ไม่เห็นคนเลย
ไม่เขาสแกนไง สแกนแล้วก็หยิบเอา
เอาไหมล่ะ
เอาไหมเบิ้ล
เอา
ไปงั้นมารอตรงม้านี่กับพ่อ
มันรอตรงม้าตรงพ่อบายเลยเนี่ย
ไหนใครเห็นม้าบ้าง ม้าอยู่ไหน
หมาแกะ
ม้าอยู่ไหน เอ้ย เบิ้ลเห็นม้าเหรอ โอ้โห มีม้าด้วย โอ้ย มีลูกมันด้วยนั่นน่ะ มีลูกม้าด้วย
พ่อลูกสิ
อ๋อ เดี๋ยวให้แม่ไปซื้อหญ้ามา
หนูอย่าสั่นนะ หนูไม่รู้จะทำนะ หนูไม่รู้จะทำนะ
โอ้ นี่คือด่านอะไรเนี่ย ระวังนะ นี่คือด่านอะไร ระวังนะ น้องจับหัวม้าหน่อยจ้ะ จับแบบนี้จ้ะ ว้าว
เอ้ย
เก่งมากจ้ะ
พ่อดูผมมันสิ
ผมเท่หรือเปล่าจ๊ะ
เท่
โอ้ เท่มากเลยใช่ไหมจ๊ะ
พ่อดูตามันสิ
ตาเขาเป็นยังไงบ้างคะ
พ่อตาเหมือนเท่เลยอ่ะ
ตาเท่หรือเปล่า
เท่
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม